สวัสดีอีกครั้งนะคะกับเพื่อนพี่น้องชาวแสงทุกท่าน ที่มารวมกันในห้อง Soul of Love นะคะ วันนี้มี บทความที่น่าสนใจ มาฝากทุกท่านชื่อว่ามุมมองควอนตัมกับจิตวิญญาณต่อชีวิตบนโลกนี้ และบทกวีภาษาหัวใจชื่อเงาสะท้อนสู่แสง ทั้งสองเรื่องนี้ถ่ายทอดโดยบรูคคริสตินค่ะ ก็ขอเชิญร่วมฟังและก็ใคร่ครวญพิจารณาตามได้เลยนะคะ การยุบรวมของเส้นเวลาเก่า เพื่อเปิดทางการยกระดับของเส้นทางจิตวิญญาณ มุมมองควอนตัม จิตวิญญาณต่อชีวิตบนโลกใบนี้ ชีวิตบนโลกไม่ได้ตายตัวอย่างที่เราคิด ตามหลักฟิสิกส์ควอนตัม ความเป็นจริงไม่ใช่เส้นตรงหรือของแข็งที่ดำเนินไปตามกาลเวลาและสสาร แต่เป็นสนามแห่งความเป็นไปได้อันไม่มีที่สิ้นสุด ทะเลแห่งผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้น เรียกว่าสนามควอนตัม ทุกความคิด อารมณ์ และการกระทำ จะสร้างความถี่เฉพาะ และความถี่นั้นจะทำให้คลื่นแห่งความเป็นไปได้ยุบตัวลง กลายเป็นประสบการณ์ที่จับต้องได้ สิ่งนี้เรียกว่าการยุบตัวของฟังก์ชันคลื่นความถี่ สะท้อนถึงกระบวนการความเป็นไปได้ที่อยู่ในจักรวาล ถูกจำกัดให้อยู่ในรูปแบบที่สามารถสัมผัสได้ในโลกแห่งความเป็นจริงนั่นเอง จากมุมมองทางจิตวิญญาณ โลกเปรียบเสมือนโรงเรียนแห่งจิตสำนึก เป็นสถานที่ที่จิตวิญญาณมาเกิดเพื่อพัฒนาตนเอง ผ่านความเป็นคู่ตรงข้าม ความรักและความกลัว แสงสว่างและเงามืด การแยกจากและความเป็นหนึ่งเดียว เราเรียนรู้บทเรียนเหล่านี้ผ่านพลังของการเลือกและการสั่นสะเทือน ในกลศาสตร์ควอนตัม เวลาไม่ได้เป็นเส้นตรง ทุกการตัดสินใจของเราจะสร้างความเป็นจริงใหม่ หรือไทม์ไลน์ใหม่ ลองนึกภาพว่า ไทม์ไลน์แต่ละเส้นเปรียบเสมือนสถานีวิทยุ แต่ละสถานีมีเวอร์ชันของความจริงที่แตกต่างกัน และคุณปรับคลื่นไปยังไทม์ไลน์ใดไทม์ไลน์หนึ่ง ผ่านความถี่ของคุณนั่นเอง การอัปเกรดไทม์ไลน์เกิดขึ้นเมื่อเรายกระดับความถี่ของตัวเอง ผ่านการเยียวยา ความรัก ความสอดคล้อง และความจริง และเปลี่ยนไปอยู่เวอร์ชั่นของความจริงที่กลมกลืน มั่งคั่ง หรือตื่นรู้มากขึ้น การยุบไทม์ไลน์เกิดขึ้นเมื่อคุณหยุดให้อาหารพลังงานกับเวอร์ชั่นเก่าของตัวคุณ หรือความเป็นจริงเดิม เช่น ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ความเชื่อที่จำกัด หรือวงจรกรรม เมื่อคุณปล่อยสิ่งเหล่านั้น พลังงานของคุณจะกลับคืนมา และเวอร์ชั่นเก่านั้นจะสลายหายไป ในเชิงจิตวิญญาณหมายถึง การสอดคล้องกับตัวตนอันสูงสุดของคุณ ปลดปล่อยเรื่องราวและความเชื่อที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป ผลกระทบต่อผู้สังเกตการณ์ Observer Effect ในฟิสิกส์ควอนตัมแสดงให้เห็นว่าการเฝ้าดูบางสิ่งสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของมันได้ หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งว่า เมื่อเรามองสิ่งใดด้วยจิตที่ตื่นรู้ เรากำลังเชื้อเชิญสิ่งนั้นให้ตอบสนอง และหล่อหลอมโลกให้เป็นไปตามการสั่นสะเทือนของเรา ในเชิงจิตวิญญาณ สิ่งนี้ยืนยันว่า จิตสำนึกคือผู้สร้างความเป็นจริง เมื่อคุณเริ่มตระหนักถึงความคิดและอารมณ์ของตนเอง คุณจะเปลี่ยนจากการเป็นเหยื่อของสถานการณ์ มาเป็นผู้สร้างอย่างมีเจตนา ทุกความเชื่อเป็นเหมือนตัวกรองที่จะขยายหรือจำกัดทางเลือกของไทม์ไลน์ การเยียวยาบาดแผลทางใจช่วยยกระดับความถี่และเปิดทางสู่ไทม์ไลน์ที่สูงขึ้น การทำสมาธิ เจตนาและการรวมพลังจิตใจร่างกาย ปรับสนามพลังของคุณและเริ่มต้นการอัปเกรดแบบควอนตัม โลกเองก็กำลังอยู่ในกระบวนการอัปเกรดไทม์ไลน์โดยรวม เรากำลังอยู่ในช่วงของการก้าวกระโดดเชิงวิวัฒนาการครั้งใหญ่ ซึ่งมักถูกเรียกว่ากระบวนการแห่งการเลื่อนมิติ Ascension Process ม่านระหว่างมิติเริ่มบางลง และผู้คนจำนวนมากกำลังตื่นรู้ถึงธรรมชาติแบบหลากหลายมิติของตัวเอง นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เวลาเริ่มรู้สึกเร็วหรือผิดเพี้ยน เพราะคุณกำลังเปลี่ยนไทม์ไลน์ ระบบเก่ากำลังล่มสลาย เพราะไทม์ไลน์รวมที่ล้าสมัยกำลังยุบตัว ความบังเอิญ ความฝัน เดจาวู และพลังลางสังหรณ์เพิ่มขึ้น เพราะคุณเข้าถึงความทรงจำแบบหลายมิติได้มากขึ้น มนุษยชาติกำลังเปลี่ยนจากไทม์ไลน์แบบมิติที่สาม ซึ่งขับเคลื่อนด้วยอัตตา ความกลัว และความเอาตัวรอด สู่มิติที่ห้า ซึ่งขับเคลื่อนด้วยหัวใจ ความร่วมมือ และการระลึกถึงความศักดิ์สิทธิ์ภายใน ในการทำงานกับไทม์ไลน์อย่างมีสติ ต้องผสานทั้งความเข้าใจ ควอนตัม และการใช้ชีวิตด้วยจิตวิญญาณ ยุบไทม์ไลน์ด้วยการ หนึ่ง ปลดปล่อยรูปแบบกรรมและบาดแผลในอดีต สอง ตัดขาดจากคนและพฤติกรรมที่ลดพลังของคุณ สาม ให้อภัยตัวเองและผู้อื่น เพื่อหลุดออกจากวงจรซ้ำๆ สี่ เยียวยาเด็กน้อยภายใน Inner Child และเงาคือจิตที่บริสุทธิ์ที่ยังสั่นสะเทือนในสนามควอนตัมของเราในรูปแสงและเงามืดที่รอการเยียวยา โอบกอด และปลดปล่อยเพื่อคืนความเป็นอิสระให้จิตวิญญาณ อัปเกรดไทม์ไลน์ด้วยการ หนึ่ง เลือกความรักแทนความกลัวในทุกๆวัน จินตนาการถึงตัวตนอันสูงสุดของคุณ และยึดถือมันไว้ในชีวิตประจำวัน ใช้เครื่องมือควอนตัมฝึกการหายใจอย่างมีสติ เพื่อปรับสมดุลพลังงาน ร่างกายและจิตใจ การบำบัดด้วยคลื่นความถี่สูง เช่น Frequency Sound Healing หรือใช้ขันธิเบศ การใช้รหัสแสง และการลงมือทำที่สอดคล้องกับความจริงในระดับที่สูงกว่า เชื่อในลางสังหรณ์และเสียงภายในมากกว่าเสียงภายนอก คุณไม่ได้แยกจากจักรวาล คุณคือเศษเสี้ยวของแหล่งพลังงานสูงสุด ซอส ที่มีรหัสแห่งการสร้างสรรค์ฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของคุณ ทุกครั้งที่คุณเลือกความรัก ความจริง ความกล้า และการอยู่กับปัจจุบัน คุณได้เปิดประตูควอนตัมสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้น โลกคือต้นแบบอันศักดิ์สิทธิ์ สะท้อนสภาวะภายในของคุณ ทุกคนที่คุณพบเจอ ทุกความท้าทายที่คุณเผชิญ คือส่วนหนึ่งของหลักสูตรจิตวิญญาณของคุณ เมื่อคุณตื่นรู้ คุณกลายเป็นเสาหลักแห่งไทม์ไลน์สำหรับผู้อื่น ช่วยให้มวลมนุษย์เปลี่ยนสู่ไทม์ไลน์แห่งสันติภาพ จุดมุ่งหมาย และการปลดปล่อย ในความจริง เชิงควอนตัม จิตวิญญาณ ชีวิตบนโลก คือประสบการณ์แบบหลากหลายมิติ เวลาไม่ใช่เส้นตรง มันไม่ไหลไปข้างหน้าอย่างเดียว แต่ลื่นไหลได้ทุกทิศทุกทาง เราไม่ได้อยู่แค่โลกเดียว แต่ดำรงอยู่ในความจริงหลายมิติ อดีต ปัจจุบัน และอนาคต ดำรงอยู่พร้อมกัน ยังมีโลกคู่ขนานมากมายซ้อนทับอยู่บนพื้นโลกเดียวกัน ไทม์ไลน์กำลังเปลี่ยน และคุณคือทั้งผู้สังเกตและผู้สร้าง พลังในการยุบความเป็นจริงเก่า และก้าวเข้าสู่ความเป็นจริงใหม่อยู่ในมือคุณ ผ่านการอยู่กับปัจจุบัน คลื่นความถี่ การเลือก และความรัก เมื่อคุณแสดงออกถึงธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง คุณไม่ต้องไล่ตามไทม์ไลน์ใดๆ เพราะคุณคือไทม์ไลน์นั่นเอง ด้วยความขอบคุณอันไม่มีที่สิ้นสุด และต่อจากนี้ไปจะเป็นบทกวีภาษาหัวใจชื่อเงาสะท้อนแห่งแสง A Shadow to Light ตัวกระตุ้นบาดแผลของคุณไม่ใช่ศัตรูของคุณ แต่มันคือคำเชื้อเชิญ เป็นสารอันศักดิ์สิทธิ์จากส่วนลึกในตัวคุณ ที่ยังคงร้องขอให้ถูกโอบกอด เงาของคุณไม่ใช่ความอับอาย แต่มันคือประตูทางเข้าความเป็นจริงที่ซ่อนเร้น เผยประกายและรอคอยให้ถูกมองเห็น คุณไม่เคยถูกลิขิตให้หลีกเลี่ยงความเจ็บปวด คุณถูกลิขิตให้รู้สึกว่าให้นั่งอยู่กับมัน ให้ถามว่ามันมาสอนอะไรคุณ เพราะในทุกปฏิกิริยา ในทุกความปวดร้าว ในทุกช่วงเวลาที่คุณอยากหนีไป มันมีสิ่งล้ำค่าซ่อนอยู่ คุณคือนักเล่นแร่แปรธาตุ เกิดมาเพื่อเปลี่ยนบาดแผลเป็นปัญญา เปลี่ยนความไม่สบายใจเป็นความกระจ่าง เปลี่ยนความกลัวเป็นเชื้อเพลิงที่ลุกโชน บางด้านของคุณที่ยังตกใจกลัว ที่ยังโกรธ ร้องไห้ในความเงียบ พวกมันไม่ใช่สิ่งแตกสลาย พวกมันศักดิ์สิทธิ์ ลึกซึ้งเกินคำพูด พวกมันคือเศษเสี้ยวแห่งแสงสว่างของคุณ การเยียวยา ไม่ใช่การกลายเป็นคนอื่น แต่มันคือการระลึกได้ว่า คุณสมบูรณ์มาตลอด เพียงแต่ถูกซ่อนเร้นอยู่ภายใต้ชั้นของสิ่งที่คุณได้รับมา สิ่งที่คุณรอดชีวิตมา หรือสิ่งที่คุณถูกสอนให้กดทับไว้ ดังนั้น จงรู้สึกกับมัน หายใจไปกับมัน ปล่อยให้ความไม่สบายใจผุดขึ้นราวกับไอน้ำจากไฟอันศักดิ์สิทธิ์ โอบกอดมันด้วยความรัก และเฝ้าดูมันค่อยๆอ่อนตัวลง จนกลายเป็นความจริง คุณไม่จำเป็นต้องกลัวเงาของตัวเอง มันไม่ได้มาเพื่อทำลายคุณ แต่มันมาที่นี่ เพื่อพาคุณกลับคืนสู่ตัวเอง และเมื่อคุณเลือกที่จะพบมัน ไม่ใช่ด้วยการตัดสิน แต่ด้วยความเมตตา คุณจะปลุกนักเล่นแร่แปรธาตุภายในให้ตื่นขึ้น เพราะเงาของคุณไม่เคยแยกออกจากแสงสว่างของคุณเลย แต่มันคือแสงสว่างที่รอให้คุณกลับไปครอบครองอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณค่ะ